เป็นเวลาผ่านมา 2 ปีแล้วที่ตัวอย่างแรกของ Grand Theft Auto 6 หรือว่า GTA 6 ได้เผยโฉมสายตาชาวโลกให้เห็นกัน แต่ตอนนี้ ตัวอย่างที่ 2 มันออกมาแล้ว มันจะเป็นยังไงไปดูกันเลย ลุยโลด ฮัลโหลอยู่กับผมเทนย่าจาโร่วันนี้ก็กลับมาแล้วนะครับ หลังจากที่โดนทอนย่าแย่งซีนไปนาน วันนี้ก็อยู่กับช่วงเทนย่า React นั่นเองนะครับ วันนี้ก็จะมา reaction ตัวอย่าง Grand Theft Auto 6 Trailer 2 ให้ดูกันนะครับ เราดูกันเลย มา อู้
What you doing up there?
คุณทำอะไรอยู่บนนั้น อะ
Fixing some leaks.
Seriously, dude, you got some time on your hands. I got some properties with paying tenants.
Oh, that's why you came by?
Just go get me my checks.
See you, Brian.
เดี๋ยวเจอกันใหม่ไบอัน
Love you, Jason.
หวัดดีเจสัน ตอนนี้เป็นเจสันละเอาไปปล้นเงินเขาอีก วู้ โอ้โหฟิตฟิตฟิตเลยเนี้ย เดินซื้อเบียร์ตามปกติ เอา
I'm here for Lucia Caminos. She's supposed to be
ลูเซียคามิโน
What's your name?
คุณชื่ออะไร
Duval.
เจสันดีโว
Seen you here before?
You might have.
อาจจะได้ อ๋อ ลูเซีย เฮ้ย
Hey.
Rockstar Game Present
Hands above your head now!
You stay.
นั่นแหละ
The new beginnings.
จะเริ่มต้นใหม่
Trust me, this place is just the start for us.
คนของเครื่อง บิน
Ring the bell! Shots, baby!
The only thing that matters is who you know and what you got.
เพลินๆชิวๆอะ
Gonna do this, we're doing it right.
Yo, D, this full effect?
<laughs>
They got your name, address, they got everything.
Us cops, we gotta protect each other.
แป้งแป้งแป้ง โอ้ยโอ้
You got this.
We got it.
วู้ เอา ดุดันไม่เกรงใจใคร ไปซิเต้วู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Hey.
มีคนคุ้นๆด้วยว่ะปัสสาท คู่นี้รักกันไม่หยุด โอ้ย
You hook me up, please.
<laughs> Grand Theft Auto 6 วันที่ 26 พฤษภาคม 2026 ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวอย่างของ GTA 6 ตัวอย่างที่ 2 แต่ว่าเราสะดุดตาผมสะดุดตาไอ้นี่ว่ะ เน่ คนนี้เนี่ย ถ้าใครที่เคยเล่นภาค Vice City กับ Vice City Story น่าจะคุ้นตากันดีนะ ฟิลแคสซิดี้ ว่าแต่นายแขนกลับมาได้ไงนายแขนขาดไปแล้วไม่ใช่เหรอ คนละคนกันมั้ง นี่แหละฟิล Ammunition นี่แหละโคตรเหมาะเลย เยี่ยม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  เห็นฟิตขนาดนี้ ต้องมีออกกำลังกายแน่นอนเลยเราหวังไว้อย่างนี้นะ ใช่ไหม ไม่แน่การออกกำลังกายมันจะกลับมาก็เป็นไปได้ตั้งแต่นี่แล้วที่แบบฟิตเลยอ่ะ อาจจะออกกำลังกายได้ จริงๆภาค 5 มันก็มีแหละแต่มันก็มีแต่ NPC อะเนาะที่ออกกำลังกายแต่เราไม่สามารถออกได้ ลูเซียจะแข็งแรงขึ้น ประมาณนี้ นี่สะดุดตาตรงไอ้เจ้ารถคันนี้ที่สุดแล้ว ย้อนดูใหม่สิ ที่เป็นเหมือนไอ้เจ้า เนี่ย คิดว่าน่าจะเป็น Lamborghini Aventador นะแต่คันหน้าน่าจะเป็นเบนซ์นะ รถใหม่เพียบเลย แต่เราน่าจะเห็นในออนไลน์ก่อนนะ ไม่รู้จะมาในออนไลน์ตอนไหน อย่างเรานี่มันต้องรถอยู่แล้วเรื่องรถยนต์อยู่แล้ว แล้วก็มีนี้ด้วย มีให้โดรถด้วยมีภารกิจให้ ไปเอารถทำไมนึกถึง Need for Speed Payback หรือวะ คือมันใช่เลยอะแบบนี้ แต่ก็เอานะ ให้มันมีภารกิจแบบนี้บ้างจะได้แบบนะสนุกสนุก เร้าใจ แล้วก็เฮลิคอปเตอร์ Buzzard ก็กลับมาตามธรรมเนียม ไม่ใช่ว่าจะเป็นพวกเมรี่วิเทอร์นะ แต่ดูแล้วนั่นเป็นกล้องอะ กล้องหรือเปล่าเห็นมัน มีอาวุธด้วยอะ นี่ไง มีอาวุธด้วย พอดีว่าใน GTA 5 มันจะมี Buzzard อยู่ 2 แบบนะ ทั้ง5ในออนไลน์อ่ะ มี Buzzard ปกติ แล้วก็ Buzzard Attack Chopper แต่เราก็จะซื้อ Buzzard Attack Chopper กันงั้นแหละ เพราะมันมีอาวุธมาให้ด้วยไง แต่นี่เหมือนน่าจะฉายเจ้าเรือนี่อยู่ เรือ Hovercraft มันจะชื่อว่า Vortex หรือเปล่าวะ ถ้าเป็น Vortex มันจะเป็นเรือจากภาค San Andreas นะมีแค่ภาคเดียวเลยที่มีเรือ สะเทือนน้ำสะเทือนบก หรือว่า Hovercraft นี่แหละ ภาค San Andreas มีแค่ภาคเดียวแต่มันจะกลับมาในภาคนี้แล้ว ดูซิมันจะชื่อว่า Vortex หรือเปล่า แล้วก็อันนี้ Sea Shark ชัดเจน พูดถึงเจ้าเรือเจ็ตสกีนะ จริงๆมันมาตั้งแต่ภาค Vice City Story แล้ว ชื่อเรือก็ตรงๆไปเลยเจ็ตสกี ที่เจ้าไทดี้ ได้เล่นให้ดูแล้ว แต่ในภาค 5 จะชื่อว่า <laughs> Sea Shark อุ้ยกลับมาได้ทีนี่พูดเพี้ยนตลอดเลยเราอะผมเนี่ย ช็อตนี้ก็เครื่องบินน่าจะเป็นโดโดนะ ไม่ใช่สกิมิส ถ้าสกิมิสจะอยู่ในภาค Vice City San Andreas แล้วก็ Vice City Story อันนี้น่าจะชื่อว่าสกิมิส เอ้ยโดโด และคนนี้เราไม่อยากให้พลาดเลยก็คือฟิลแคสซิดี้ มาทีฟิล ammunition <laughs> เราสามารถมาซื้ออาวุธของคุณฟิลคนนี้ได้ ถ้าเป็นฟิลในภาค Vice City นะ พี่แกจะแบบเหมือนเมาแอะเมาบูมชายมั้งเผลอระเบิดแขนตัวเองอะ ในภาค Vice City ไง นี่แหละไม่อยากให้พลาดเลย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวอย่างของ Grand Theft Auto 6 ปีหน้าจะเป็นยังไงแต่คิดว่าผมคงไม่น่าจะได้เล่นนะเพราะว่ามันลงเฉพาะคอนโซลในยูเนาะ ไม่รู้ PC จะมาเมื่อไหร่ PC น่าจะสัก 2028 หรือมั้ง เวอร์ไป ถ้าออกมาขอให้มันดีแล้วกันนะ หวังว่าจะไม่เป็นอย่างเคส Red Dead Redemption ภาค 2 นะ เพราะว่า Red Dead Redemption มันเคยแบบว่า port มาแย่ไง และหวังว่าจะไม่เป็นเหมือน GTA ภาค 4 ด้วย เอาละครับ ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ ถ้าใครชอบกดไลค์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ